กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขมิ้นชันตาบีจีนะครับความเหมือนที่แตกต่าง
ครับ อืม
ความเหมือนคือขมิ้นชันเหมือนกันแตกต่างในเรื่องของการผลิตนี่แหละคุณผู้ชมนะฮะคือขมิ้นชันทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดที่มันราคาถูกๆมันมันบดทั้งผงทั้งเปลือกเลยนะฮะ
เหมือนเลย อืม
ทั้งตัวเนื้อขมิ้นและก็เปลือกเลยนะคุณผู้ชมนะฮะล้างไม่ล้างไม่รู้นะฮะแต่ขมิ้นชันตาบีจีเนี่ยเขาทำความสะอาดก่อนแล้วสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็บดผงออกมา
อ่า
แล้วก็ใส่ในปริมาณที่เยอะกว่าตามท้องตลาดก็คือ สี่ร้อย มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผลที่ได้รับเนี่ยมันเหนือกว่า เพราะถ้าเกิดคุณกินขมิ้นชันทั่วไปเนี่ยก็กินประมาณ สี่ถึงห้า เม็ดยกพูดง่ายๆก็คือทั้งแผง
ครับ
แต่ว่าขมิ้นชันตาบีจีสองเม็ดรู้เรื่องคุณผู้ชมนะฮะปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อโรคกระเพาะกรดไหลย้อนคุณผู้ชมนะซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาเราเดินทางไปไหนไกลๆซื้อเก็บไว้เวลาเราไปนอนคนเดียวนะฮะแล้วมันปวดท้องนะฮะแล้วไปไหนไม่ได้ทานขมิ้นชันนะฮะมันจะบรรเทาอาการแล้วก็ลดปวดได้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้จัดโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
อ่ะโปรโมชั่นวันนี้ หนึ่ง กระปุกมี สามสิบแคปซูลด้วยกันครับ กระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่วันนี้ใครอยากได้โปรโมชั่นเป็นเซตสุดพิเศษเลย โปรสบายกระเป๋านะฮะ ซื้อ ห้า กระปุก ราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ สนใจโทรเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่งแปด
อืม
สี่ หก สอง สี่ ครับไลน์แอดสุขภาพดีมุมขวาหน้าจอ คิว อาร์ Code ก็สแกนได้เลยนะจ๊ะส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจติดต่อลงโฆษณากับรายการเราอย่าช้าครับเบอร์นี้ครับ
อ่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า ครับ
อ่ะมากันเลยค่ะ
เอาคุณผู้ชมครับไปดูในเว็บพันทิปมาดีกว่า แล้วก็ในโซเชียลกับพูดกันเยอะนะกรณีคุณเวียร์
ทำไมอ่ะ
ศุกลวัฒน์ไงว่าผลงานละครละครเนี่ยทำไมถึงมีละครกี่เรื่องกี่เรื่องก็ชอบเล่นกับเด็กหน้าใหม่นางเอกหน้าใหม่ตลอดเลย
อืม เขาเป็นพระดันไง
เออเออใช่ไงคนเลยพูดว่าทำไมเป็นพระดันล่ะทำไมไม่ไปเล่นกับนางเอกที่อยู่แถวหน้าของช่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับหกสนั่นครับถึงเวลาให้เวียเนี่ยนะครับเล่นละครกับนางเอกแถวหน้าได้แล้วไม่ใช่รุ่นน้องต่างวัยนะครับก็พูดถึงในเว็บพันทิปครับโดยเจ้าของกระทู้พันทิปเนี่ยได้ตั้งหัวข้อแบบนี้ว่า
เออ
สามถึงสี่ ปีหลังๆมาเนี่ยช่องจับคู่นางเอกให้กับคุณเวียเนี่ยนะครับเป็นรุ่นน้องหมดเลย คงจะดันให้นางเอกหน้าใหม่ได้เป็นที่รู้จักกัน แต่ด้วยบทที่ได้มันก็ไม่ส่งก็เลยทำให้แบบว่าผลลัพธ์มันเห็นได้ชัดอย่างเช่น
ฮะ
เวียกับคุณเซฟนะฮะเรื่องนี้ทำออกอากาศก็ดีเรตติ้งสูงปี๊ดต่อมาเวียที่สาดีนะฮะว่าเรื่องนี้บทละครสนุกก็เลยได้กระแสเยอะแต่
อ่า
production แล้วก็งานภาพคือมันไม่ได้เลยนะครับ
ฮะ
งานนี้นะครับชาวเน็ตก็เลยถกสนั่นกันต่อว่าละครเรื่องต่อไปเนี่ยไปเชียร์ให้คุณเวียเล่นกับนางเอกแถวหน้าของช่องหน่อยได้ไหมคะ
อืม
วอนผู้จัดนะฮะ
ค่ะ
บอกขอเสนอคุณเวียคุณนาวนะฮะฝีมือดีทั้งคู่นะฮะนาวคิวก็ว่างอยู่ด้วยนะอยู่ช่องมานานก็ควรประกบกับเวียได้แล้ว
เนอ
ขอละครแบบดราม่าไปเลย อยากเห็นเวียแบบอ๋อเล่นกันแบบกับคุณนาวเนี่ยแบบดูเด็ดเผ็ดมันหรือบางคนบอกเวียกับคุณเปรี้ยวก็ได้เวียกับฮาน่าก็ได้นะ
ค่ะ เรียกกับแพนเค้กได้ไหม
ผมไม่เคยไม่ได้อยู่ช่องเจ็ดแล้วนี่
ก็ไม่แน่เชิญมาได้นี่
ได้เหรอเออ
<laughs> เวียกับแพนเค้ก
เออนะฮะ
ดังแน่นอน
ดังแน่นอนนะเออ
เวียกับแพนเค้กยังไงก็ดัง
เอออยากจะ
เชิญมาสิเออ
จริงจริงเขา เขาจะเชิญไหมอะ
เชิญเชิญได
แต่เขาเขาไอ้นี่นี่เขาก็ดีกันแล้วนี่
้ เขาเชิญได
ใส่หัวทำไม
้เออเออ
เออ ก็นั่นอยากให้เวียเล่นบทแปลกๆนะฮะดราม่าขายฝีมือหน่อยนะฮะเลิกเล่นละครรักแนวแบบอะไรเงี้ยได้แล้วนะฮะทำงานจริงจังหรือขายฝีมืออะไรเงี้ยอยากให้แบบเปลี่ยนแนวบ้างที่เห็นเวียก็เป็นแบบกุ้งกิ้งน่ารักตลอดเลยอะไรเงี้ยคนที่เวียลงค่ายดีๆหน่อยอันนี้เขาแนะนำค่ายมาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เช่นค่ายคุณเจี๊ยบนะฮะค่ายพี่เจี๊ยบนะฮะค่ายพี่หนิงอย่างเงี้ย
อืม
ค่ายคุณพี่เติ้ลนี้นะฮะ
อ่าฮะ
ปรากฏหรือว่าค่ายปรากฏกันดีเนี้ยสี่ค่ายเนี้ยงานดีตลอดเลย
ค่ะ
ส่วนนางเอกก็ห่างเกินไปบางคนอย่าอย่าอย่าเอาแบบเด็กเกินก็อย่างที่แม่บอกเป็นพระดันใช่ไหมเอออยากให้มาเล่นกับ
อ่า ฮะ เออ
สมเหตุสมผลนะเอออะไรอย่างเงี้ยทำไมทำไมต้องขึ้นชื่อว่าเป็นพระดันเพราะอะไรคุณแม่
เออนะฮะเออ ก็ดันนางเอกใหม่ๆไง
อืม
เพื่อที่จะให้นางเอกเอ่อได้แจ้งเกิดไง
เพราะว่าเล่นกับวีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม่อืม
ใช นะฮะเออสมัยก่อนอันนี้ไม่เกี่ยวกับเวียนะฮะมันจะมีฉายาว่านางเอกเต้าไต่นางเอกเต้าอะไรพระเอกนางเอกเต้าไต่พระเอกไข่ดัน
เออเออเออ
เออ
มันคือยังไงอ่ะอธิบายหน่อย
เอ๊ะกูจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะ
แม่เอาดีๆนะอมเกิด
<laughs> ไม่เกี่ยวกับพวกนี้ก็กูบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวกับเวีย
แต่อมมาเกิดไม่ทันไงอยากรู้
มันนางเอกเต้าไต่ก็คือใช้เต้าเนี่ยไต่เต้าขึ้นไปอ่ะแต่
อ๋อไต่เต้าโดยเต้าไต่
เออพระเอกไข่ดันก็ดันผู้จัดไง
อ๋อ
ไข่ไปดันผู้จัด เออ
ดันไข่ดันดันผู้จะหมายถึงว่า
เอาผู้จัดเป็นกระเทยไง
อ๋อก็เลยแบบ
เออ
เส้นหน่อยเส้นสายหน่อย
เออกระแทกผู้จัดอ่ะเออกระแทกทีๆหน่อยผู้จัดเขาให้เออเหมือนละครอะไรเงี้ยเออ
ว้ายตายแล้ว อืม อ๋อเลยมอบบทให้
ยุคมีอยู่ยุคหนึ่งไงมีอยู่ยุคหนึ่งนะ
หรอชื่ออะไรอยากรู้จัง
ฉันก็จำไม่ได้แต่มันมีมันมีนางเอกเต้าไต่พระเอกไข่ดัน
หรอ ต้องเอาตัวไปแลก
เอ
เพื่อได้ตำแหน่งเพื่อได้บทดีดี
อ ใช่เหมือนโอมอย่างเงี้ยไม่ได้เลยเพราะเต้าหนึ่งไม่มีไข่ก็ไม่มีเพราะมีแต่กี เออ
กีดัน
ไม่ได้กีโบโปรโมชั่น
<laughs> นี่ไงโปรโมชั่นแก
<laughs> กีโบโปรโมชั่น
แกให้เล่นบทอะไรก็เล่นหมดแหละ
เปล่า
อืม
<laughs> เล่นได้บทเดียว
คือ
โส
โส
เออ
โสระยา
เอ้ยโสยาดีเกินไป
เออ <laughs> โสอะไรอ่ะ
ฮะ
โสอะไรอ่ะ
เออโสนั่นแหละโสโครกอืม
เออโสโครกนะ
ค่ะ
ได้อยู่นะฮะ
นะคะอืม
อ่ะไปนะฮะจบจากกระทู้ของคุณเวียไปไปดูคุณเบลล่าดีกว่านะฮะคุณเบลล่าเนี่ยควักกระเป๋าจ่ายหนักกว้านซื้อที่ดินแล้วสี่จังหวัดนะฮะ
ค่ะ
รวยไม่รวยไม่รู้แต่งานแน่นๆแบบนี้เริ่มมีงานมาอีเวนต์มาก็ออกกันรับเงินรับทรัพย์กันแบบรัวๆเลย
ช่างเอาข่าวมาวางใกล้ๆกันเนาะอืม
เออ <laughs> ไม่ก็คือกระแสมาพอดีไง
ค่ะ
สาวเบลได้ออกมาอัปเดตผลงานต่างๆครับในตอนนี้รวมถึงนะฮะได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการกวาดซื้อที่ดินที่ตนเองไปทุ่มซื้อแบบจัดหนักจัดเต็มพร้อมยอมรับว่าชอบซื้อที่ดินมากซื้อไปก่อนจะเอาไปทำอะไรไม่รู้ค่อยว่ากันอีกทีขอซื้อไปก่อนนะฮะถ้าถูกอกถูกใจก็ซื้อเลยนะฮะเพิ่งซื้อมาอีกผืนหนึ่งใช่ไหมถามเลยบอกใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซื้อติดกับผู้จัดการเลยคือคุณพลอยที่นครนายกนะฮะ
อืมนครนายกที่สวย
เออ อืมด้วยความไปแถวในก็รู้จักจากคนแนะนงแนะนำมาที่สวยมันติดแม่น้ำด้วยไงเออติดน้ำด้วยไงก็เลยซื้อซะเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าชอบเป็นคนสะสมที่ดินหรอคุณเบลล่าก็เลยบอกว่าก็ชอบนะคะมันเป็น feel แบบซื้อไว้ก่อนแล้วค่อยจะมาปลูกบ้านหรือทำอะไรก็ค่อยว่ากันในอนาคตไง
ถูกต้องค่ะ
เออแล้วคุณเบลล่าก็บอกว่าอาจจะมองไว้เป็นอนาคตว่าอาจจะเป็นที่พักก็ได้เพราะบรรยากาศมันก็ดีใกล้กรุงเทพด้วยนะฮะหรือว่าช่วยกันนะเขาเรียกว่า <laughs> ไม่ใช่
อืม ใช่ค่ะ เออ หัวโทรมาหัวโทรมา
ช่วยกันนะตัดสินใจกับคุณแม่ก็ชวนชวนกันไป
ค่ะ
ถ้าผู้จัดการไม่โอเคเดี๋ยวพลอยซื้อเองนะฮะ
ค่ะนะคะ
บางคนก็บอกว่าเนี่ยทั่วไทยหรือยังบอกว่าไม่ค่ะเบลไม่สู้คนอื่นมั้งนะคนอื่นน่าจะซื้อเยอะกว่าไงเออคนไหน
เออนะคะ
คนนู้นนะฮะ
เออ
ซื้อกี่จังหวัดแล้วบอก สามถึงสี่ จังหวัดก็กำลังดูดูอยู่ที่นครพนมก็จะไปซื้อเหมือนกันนะฮะ
ค่ะนะคะ
ถามว่าในกทมซื้อยังบอกไม่ซื้อที่กทมเพราะอยากไปต่างจังหวัดพักตากอากาศมากกว่า
เออ เออนะคะ
อืม
ก็เวลามีเงินเยอะๆเนี่ยเขาบอกที่ดินเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เรากลายเป็นเศรษฐีนีได้เลยนะครับผู้ชมนะครับบางทีเราซื้อมันราคาถูกๆเนี่ย
อืมอืม ครับ
ผ่านไปห้าปีสิบปีเนี่ยที่ดินมันไม่มีมันไม่มีลดลงนะครับมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น
ครับ
หลายคนรวยเพราะที่ดินนะคะแล้วก็มีเงินมีทองใช้ก็เพราะที่ดินเนี่ยแหละค่ะเออนะฮะอ่ะผัวโทรมานะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฝากไว้ด้วยสำหรับขมิ้นชันตาบีจีค่ะ
เอาวันนี้นะครับหนึ่งกระปุกนะฮะราคาเนี่ยนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าใครสนใจวันนี้เลยนะฮะมีโปรโมชั่นเป็นเซ็ตสุดพิเศษเลยซื้อห้ากระปุกราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ
พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ